การนำความจริงมาตีแผ่ไม่ใช่การสร้างความแตกแยก แต่เป็นการเตือนสติคนทุกคนในผืนแผ่นดินนี้ว่า แม้ทุกคนจะมีศรัทธาที่ต่างกัน นั่นเป็นเรื่องส่วนตัว ไม่ควรจะนำมาแทรกแซงการเมืองการปกครอง การศึกษาของชาติ วัฒนธรรมหลักของแผ่นดิน หาไม่แล้วจะสร้างรอยปริแยกขึ้นในสังคม กลายเป็นพวกเขาและพวกเรา ณ วันนี้ที่มีกฎหมายอิสลามครอบคลุมทุกองคาพยพของประเทศ ทำให้คนไทยต้องออกมาปกป้องสิทธิ์ของตนเอง การเปลี่ยนแปลงการปกครองพ.ศ. 2475 แม้จะมีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยในปัจจุบันก็ตาม ต่างก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตให้กลับมาเป็นดังเดิมได้ พวกเราทุกคนควรจะเดินหน้า และสร้างปัจจุบันให้ดีที่สุด และร่วมกันขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยความเมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ยุติธรรมต่อกันและกัน ต่อเพื่อนร่วมชาติ แม้จะมีการเผยแพร่ในหนังสือศิลปวัฒนธรรมว่าการปฏิวัติ 2475 มีมุสลิม 4 คน ได้แก่นายแช่มพรหมยงค์ นายบรรจงศรีจรูญ นายประเสริฐศรีจรูญ นายการุณศรีจรูญ มีส่วนร่วมในคณะราษฎร และคณะราษฎรสายพลเรือน ได้รับการสนับสนุนด้านอาวุธ ทั้งปืนและลูกปืนจากร้านศรีจรูญ ส่วนทางด้านนายแช่มพรหมยงค์ ซึ่งเป็นผู้เคยร่วมการโค่นล้มระบบสุลต่านในตุรกีไปเป็นระบอบประชาธิปไตย ก็มีความปรารถนาจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบเดียวกันในสยามประเทศ การปฏิวัติตุรกีในครั้งนั้นเล่าขานว่าถูกใช้เป็นหัวกระดาษของประกาศคณะราษฎรที่แจกจ่ายให้ประชาชนเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2475 นายแช่มถือเป็นผู้นำคนสำคัญของมุสลิม สายมลายูหรือมุสลิมคณะใหม่ในการปฏิวัติก็ตาม แต่เมื่อปฏิวัติเสร็จแล้วคณะราษฎรทุกคนล้วนได้รับการอวยยศถาบรรดาศักดิ์กันทั่วหน้า พร้อมแจกจ่ายทรัพย์สินที่ยึดมาจากพระมหากษัตริย์แก่ทุกคน มีอำนาจวาสนาปกครองแผ่นดิน รวมถึงมุสลิมทุกคนที่ร่วมกันก็ได้เป็นสมาชิกสภา นายแช่มได้รับการแต่งตั้งเป็นจุฬาราชมนตรีชั้นพิเศษ สังกัดสำนักราชเลขาธิการ ตอนหลังจอมพลป.ย้ายจุฬาราชมนตรีไปสังกัดกรมการศาสนา รวมถึงพวกที่ช่วยร่วมก่อการอื่นๆ ที่ไม่ใช่สมาชิกคณะราษฎรที่เป็นพลเรือนแต่ตกงานนั้น นายปรีดีพนมยงค์ก็ได้จัดตั้งบริษัทไทยนิยมประกันภัยขึ้น โดยแต่งตั้งให้นายประวัติศรีจรูญพี่ชายคนโตของตระกูลศรีจรูญเป็นผู้จัดการ หลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 มาเป็นระบอบประชาธิปไตยนั้น แม้อิสลามจะมีส่วนในการเปลี่ยนแปลงการปกครอง แต่ไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยเป็นหนี้บุญคุณอิสลาม เพราะอิสลามร่วมปฏิวัติในฐานะคนไทย เมื่อปฏิวัติเสร็จแล้ว จะคิดว่าต้องเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเป็นประเทศมุสลิมก็ไม่ถูกต้อง หากคิดเช่นนี้คนไทยทั้งประเทศคงไม่ยินยอมแน่นอน และจะต้องเกิดการนองเลือดอย่างเลี่ยงไม่ได้ เหตุผลประกอบคือหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 นายปรีดีพนมยงค์ได้ตั้งกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย กรรมการกลางอิสลามประจำจังหวัด อิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ในรัฐธรรมนูญปี 2489 และมีการตรากฎหมายอิสลามออกมาถึง 7 ฉบับ นับตั้งแต่ปี พ.ศ. 2488 ถึง 2492 แต่พอปี 2492 ชาวพุทธต้องการจะให้บัญญัติพระพุทธศาสนาในรัฐธรรมนูญ กลับถูกสภากีดกั้น หาว่าจะสร้างความลำเอียงแก่ศาสนาอื่น แต่ศาสนาอิสลามอยู่ในรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้ว ในขณะที่พุทธศาสนาถูกกีดกัน ฝ่ายอิสลามกลับขยับขยายสร้างอาณาเขตครอบครองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทั้งการริเริ่มจัดงานเมาลิดกลาง อำนาจในการปกครองตนเองตามกฎหมาย มีการจัดสรรงบประมาณสร้างมัสยิดกลางปัตตานี มัสยิดกลางยะลา และมัสยิดกลางนราธิวาส ด้วยเหตุผลเพื่อความมั่นคงของชาติ หลังปี พ.ศ. 2500 อิสลามก็มีการเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้น มีการริเริ่มนำคนไปประกอบพิธีกรรมฮัจญ์ เริ่มจากการออกระเบียบการขนส่ง และออกเป็นกฎหมายให้ข้าราชการทุกกระทรวงมาทำงานรับใช้พวกของตน ผลักภาระค่าใช้จ่ายให้คนทั้งประเทศ แต่รายได้เข้ากระเป๋าพวกของตนเอง ตามกฎหมายเพื่อการบริหารศาสนาอิสลามเต็มรูปแบบ เจ้าหน้าที่ทางศาสนาทุกคนล้วนได้รับเงินเดือนจากภาษีประชาชน จุฬาราชมนตรีมีสิทธิประโยชน์เท่าข้าราชการพลเรือน49 และเป็นประมุขของศาสนาอิสลามในประเทศไทย กรรมการกลางอิสลามมีสิทธิเทียบเท่าข้าราชการพลเรือน 47 ทุกคนมีสิทธิ์ทั้งการเบิกจ่ายค่าเดินทาง ค่ารักษาพยาบาล และค่าเบี้ยประชุม เยี่ยงข้าราชการพลเรือน ส่วนกรรมการมัสยิดนั้นสามารถเบิกค่ารถไฟได้ครึ่งราคา นอกจากนั้นยังมีการจัดสรรทุนเรียนฟรีมหาวิทยาลัยรัฐ 9 แห่ง และโรงเรียนนายร้อยตำรวจ3พราน และบรรจุรับราชการเป็นโควต้าพิเศษให้มุสลิมชายแดนใต้ ตั้งแต่ พ.ศ. 2514 อนุมัติตามมติครม.จนถึงปี 2566 กรมการปกครองให้เหตุผลว่า เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจเด็กมุสลิมชายแดนใต้ให้หันมาสนใจศึกษาวิชาสามัญมากกว่าจะให้หมกมุ่นเรื่องศาสนาอย่างเดียว เหตุผลที่อ้างนั้นแสดงถึงเจตนาทุจริตโดยแท้ เพราะเด็กๆจะสนใจศาสนาหรือวิชาสามัญอยู่ที่ผู้ใหญ่จะจัดสรรให้ เพราะแม้จะมีโครงการให้โควต้าพิเศษแก่เด็กมุสลิมชายแดนใต้แล้ว แต่ก็มีการเปิดโรงเรียนสอนศาสนาทั้งตาดีกาและปอเนาะอีกหลายพันโรง แถมเรียกร้องให้รัฐบาลรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเต็มจำนวนทั้งค่าเล่าเรียนของเด็ก ค่าอาหาร ค่าอุปกรณ์การเรียน ค่าชุดนักเรียน และเงินเดือนของครู แถมมีการเผาโรงเรียนสามัญของรัฐบาลไปหลายร้อยโรง โรงเรียนสอนศาสนาที่งอกขึ้นเป็นดอกเห็ดนั้น เด็กๆไม่ได้ตั้งขึ้นเอง และการเผาโรงเรียนรัฐนั้น เด็กๆจะทำเองก็ไม่ได้หรอก หากไม่มีผู้ใหญ่ที่มีอำนาจ ความรู้สั่งการหรือชักนำ นอกจากทุนตามโควต้ายังมีทุนพัฒนาชายแดนใต้ ทุนกระทรวงมหาดไทย ทุนกระทรวงศึกษาธิการ มีกองทุนพัฒนาหมู่บ้านอิสลาม กองทุนธกส.อิสลาม ที่มีเงินเริ่มต้นจากรัฐบาล 1,000 ล้านบาท ธนาคารอิสลาม และโครงการสนับสนุนอาหารฮาลาล ปี 2545 อิสลามก็ได้ธนาคารอิสลามตามศาสนบัญญัติด้วยเงินลงทุนเป็นของรัฐบาลเกือบ 100% แต่เป็นธนาคารของศาสนาอิสลาม แม้จะอ้างว่าใช้ได้ทุกศาสนา แต่ชื่อมันก็บ่งบอกว่าเพื่อศาสนาอิสลาม ปี 2546 จึงเริ่มต่อยอดด้วยการออกระเบียบปฏิบัติเรื่องการเรียกเก็บเงินค่าตาฮาลาลจากผู้ประกอบการที่มีการสร้างรากฐานไว้ตั้งแต่ปี 2538 ที่เริ่มตั้งศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเพื่อไว้รองรับการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมการกินให้เป็นไปตามศาสนาอิสลาม ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลตั้งขึ้นมาเพื่อทำการศึกษาค้นคว้าหาวิธีตรวจสอบหา DNA ของหมูในอาหารเท่านั้นเอง เพื่อจะทำให้อาหารไทยประเทศไทยกลายเป็นประเทศที่ฮาลาลที่สุดในโลก ความหมายก็คือเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเป็นประเทศอิสลามในท้ายที่สุด ปี 2551 มีความพยายามของพรรคเพื่อแผ่นดินของอิสลามที่จะเสนอกฎหมายฮาลาลเข้าสภา แต่ยังไม่ผ่าน ปัจจุบันก็ยังพยายามอยู่ แม้จะยังไม่มีกฎหมายรองรับ แต่อิสลามก็สามารถเก็บเงินกินเปล่านี้มาหลายสิบปี และไม่ได้จ่ายภาษีด้วยซ้ำ อ้างเหตุผลว่าเงินค่าฮาลาลเป็นเงินบริจาค ซึ่งเป็นเรื่องไม่จริง เพราะนี่คือการทำธุรกิจแฟรนไชส์ติดตาฮาลาลไทยตามรายการค่าบริการที่ประกาศไว้ ปี 2550 ครม.มีมติเห็นชอบให้ร่างกองทุนซะกาต เงินเริ่มต้นกองทุนให้รัฐบาลเป็นผู้จัดสรรเช่นเดิม ปี 2553 อิสลามเดินหน้าต่อขอแต่งกายตามหลักศาสนาในสถานที่ราชการ และมีการอนุญาตให้ผู้หญิงคลุมฮิญาบในเครื่องแบบข้าราชการ ทั้งที่เครื่องแบบข้าราชการนี้แสดงไว้เพื่อสร้างความเป็นกลาง บริหารงานโดยอำนาจรัฐ ไม่ควรมีลัทธิศาสนาหรือกลุ่มใด ดังนั้นจึงต้องรับรองโดยพระเจ้าแผ่นดิน ให้ถือเป็นข้าราชการของพระเจ้าอยู่หัว แต่เมื่ออิสลามนำเครื่องแบบมาสร้างความแตกแยกแบบนี้ ทำให้ประชาชนขาดความเชื่อมั่นในการบริหารอย่างยุติธรรมของภาครัฐ เมื่ออิสลามได้อำนาจครบถ้วนทั้งการปกครองในกระทรวงมหาดไทย การจัดการวางแผนการศึกษาอิสลามในกระทรวงศึกษาธิการ การเงินและการคลังตามหลักศาสนาอิสลาม กองทุนหมู่บ้านอิสลามทั่วก็เร่งดำเนินการกลืนชาติไทยให้เป็นอิสลามทั้งโดยการกิน ยิ่งตอนนี้มีรัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตรเป็นมุสลิม ก็ยิ่งเร่งเปลี่ยนแปลงพืชพันธุ์ธัญญาหารของไทยเป็นฮาลาลตามวิถีแห่งศาสนาอิสลาม คือต้องปราศจากหมูทั้งสิ้น ขี้หมูก็ใส่พืชไม่ได้ การแต่งกายการเงินการสังคมศรัทธาการเป็นประเทศอิสลามก็ใกล้จะสมบูรณ์แบบ ทุกโครงการที่เป็นไปเพื่อศาสนาอิสลามล้วนใช้งบประมาณแผ่นดินและทรัพยากรส่วนกลางของประเทศ ประเทศไทยมีประชากรทั้งประเทศประมาณ 70 ล้านคน มีชาวพุทธประมาณ 65 ล้านคน มีพระสงฆ์ประมาณ 250,000 รูป มีวัดประมาณ 30,000 วัด มีเพียงเจ้าอาวาสที่ได้รับปัจจัยสนับสนุนค่านิตยภัตหรือค่าอาหาร นั่นหมายถึงว่ามีพระสงฆ์ได้รับค่าอาหารเพียง 30,000 รูปโดยประมาณเท่านั้นเอง ปัจจุบันประชากรอิสลามตามทะเบียนบ้านมีประชากรประมาณ 3 ล้านคน องค์กรอิสลามมีกรรมการกลางอิสลามประจำจังหวัด 40 จังหวัด มีมัสยิด 72 จังหวัด และมีมัสยิดทั่วประเทศประมาณ 4,000 มัสยิด มีเจ้าหน้าที่ทางศาสนารับเงินเดือนจากภาษีประชาชนประมาณ 40,000 คน ผู้ทำงานในมัสยิดตั้งแต่รปภ.คนทำความสะอาดอื่นๆ ล้วนมีเงินเดือน มีนักเรียนทุนปีละ 200,000 กว่าคน มีกองทุนสนับสนุนการทำงานมุสลิมทุกคน ถ้าเขาแจกจ่ายไปโดยสุจริตควรได้รับเท่าเทียมกัน นอกจากนั้นยังมีการสนับสนุนงบประมาณแผ่นดินสร้างมัสยิดใหญ่ๆเพิ่มขึ้นจากเดิม ร่วมพันล้าน ทั้งที่นนทบุรี 85 ล้านบาท ภูเก็ต 250 ล้านบาท นครศรีธรรมราช 113 ล้านบาท สงขลา 70 ล้านบาท และก็ซ่อมแซมมัสยิดเก่าๆเพิ่มเติมอีก 80 กว่าล้านบาท นอกจากนั้นสถานที่ทำงานของจุฬาราชมนตรีและศูนย์ฮาลาลที่หนองจอก 480 ล้าน ก็มาจากงบประมาณของแผ่นดินก่อสร้าง นี่แสดงให้เห็นว่าอิสลามยึดประเทศไทยโดยมีคนไทยเป็นผู้สนับสนุนทางด้านการเงิน กำลังพล แถมเป็นลูกมือช่วยในการกลืนชาติชั้นดีเลย อย่าลืมว่าประเทศจีนมีชาวฮั่นถึง 99% ยังเสียดินแดนทั้งหมดให้กับแมนจู 1% ที่เป็นชนเผ่าเร่ร่อน ประเทศไทยมีชาวพุทธที่หลับไหล แถมคนที่ตื่นก็ตาบอดหูหนวกถึง 95% จะเสียทีแก่อิสลาม 5% ไม่ได้เชียวหรือ ตื่นวันนี้บอกข่าวคนใกล้ตัว ให้ปกป้องสิทธิตนเอง ปกป้องสังคมตนเอง ก่อนประเทศไทยจะกลายเป็นอดีตเมืองพุทธ เช่นประเทศอื่นๆ ขอกราบสวัสดีแด่พี่น้องไทยทุกท่าน และขออนุโมทนาที่ท่านได้ฟังคลิปนี้จนจบ สปภ.ปกป้องพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาปกป้องแผ่นดินไทย ผลิตสื่อและเสียงโดยสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา